สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าก็พามาดูผักพายนะคะ หรือว่าผักก้านจอง ที่เคยให้ดูมีอยู่แค่ต้นสองต้น ตอนนี้ขยายพันธุ์ออกเป็นหลายต้นนะคะ เนี่ยก็เก็บกินนี่เฉพาะในครัวเรือนของย่าก็กินไม่ไหว จนกระทั่งต้องปล่อยให้แก่นะคะ เนี่ย เราจะสังเกตได้ยังไงว่า ดอกของเขาแก่หรือไม่แก่ ก็จับดูที่ดอกนะคะ ถ้ามันยุบมากๆ ก็แสดงว่ามันยังอ่อนกินได้ แต่ถ้าบีบเข้าไปแล้วไปเจอเมล็ดแข็งๆข้างใน อันนั้นกินไม่ได้นะคะ จะแข็งแล้วก็เหนียวแล้วก็ไม่อร่อยด้วยนะ ถ้าช่อดอกขนาดนี้กำลังพอกินนะคะ เนี่ยประมาณนี้นี่ เราจะเอาไปลวกจิ้มน้ำพริก หรือว่าใส่แกงคั่วแกงอ่อมนะ หรือว่าเอาไปย่างไฟหรือเอาไปยำกินได้ทุกอย่างนะคะสำหรับผักก้านจองนะ วันนี้ย่าเจ้าก็จะพามาดูการขยายพันธุ์ของมันนะคะ เนี่ย ย่าสังเกตว่าดอกที่ย่าไม่ได้กินนี่ปล่อยทิ้งไว้นะคะ พอเขาแช่น้ำไปนิดนึงเนี่ยเขาก็จะแตกต้นใหม่ขึ้นมานะ อย่างตัวนี้ก็ออกมาจากช่อดอกเนี่ยก็เด็ดออกมาจากช่อดอกเหมือนกัน ตัวนี้เอามาปลูกเอาไว้เนี่ยนะคะ ลักษณะใบของเขาจะหนาแต่ว่าอิ่มน้ำนะคะ ก้านใบก็เหมือนกันจะเป็นคล้ายๆฟองน้ำอยู่ข้างในนะ ถ้าเอามาไว้ข้างนอกนะ ถ้าเราไม่เอาแช่น้ำไว้นี่แป๊บเดียวเขาก็จะมี อาการยุบนะคะ ก้านของเขานี่จะยุบคล้ายๆกับฟองน้ำเลย อันนี้เป็นช่อดอกนะ ตัวนี้ จะเป็นดอกที่แก่นะ กินไม่ได้ ย่าก็จะปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เนี่ยนะคะ พออีกระยะหนึ่งนะ ก็จะเอาไปแช่ลงในน้ำนะ เนี่ย อย่างตัวนี้ก็แก่มากแล้วนะคะ เนี่ย มันกินไม่ทันนะคะ อันนี้กินไม่ทัน ก็เลยต้องเอาทิ้งไว้แบบนี้เลยนะ เนี่ย พอทิ้งไว้ระยะหนึ่งก็เอาลงไปแช่น้ำนะ เนี่ยเรามาดูเนี่ย ก้านนี้แช่ไว้นานแล้วเนี่ย ส่วนดอกที่แก่ๆเขาก็จะโรยไปเลย ก็ขึ้นต้นใหม่มานะคะ ตรงบริเวณก้านของช่อดอกเนี่ย ตัวนี้ ตัวนี้นี่เพิ่งจะขึ้นมานะคะ เนี่ย เนี่ยอย่างต้นนี้เหมือนกัน อันนี้ยิ่งไม่ได้แช่น้ำเลยนะคะ เนี่ย ก็จะมีต้นนี่เห็นไหมคะ ต้นอ่อนกำลังจะขึ้นมาแล้วเนี่ย หญ้าก็จะเอาจับลงไปแช่น้ำนะ จากนั้นรากของเขานี่ก็จะ งอกอย่างลงไปในดินนะ ต้นก็จะโตขึ้น เนี่ย อันนี้ก็เหมือนกัน เนี่ย เห็นไหมคะนี่ ส่วนตัวที่เป็นดอกของเขาเป็นผลของเขานี่ก็จะค่อยๆเน่าลงไป อันนี้รากเริ่มยาวแล้วนะคะ นี่เริ่มหยั่งลงไปแล้ว พอนานไปเขาก็จะโตนะคะ โตขึ้นเป็นต้นใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ ถ้าเราต้องการขยายพันธุ์เราก็เด็ดเอาไปปลูกใส่กระถางได้เลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ก็เป็นการขยายพันธุ์ที่ง่ายนะคะ แบบนี้ อีกส่วนหนึ่งเขาก็จะใช้เมล็ดนะ เอาไปหว่าน ทำให้มันเป็นเลนๆ แล้วก็เอาไปหว่านเลยนะ นี่ ส่วนของย่าเนี่ยจะปลูกลงกระถางนะก็ปล่อยไว้อย่างนี้จนกว่าน้ำจะแห้งนะคะพอน้ำแห้งทีก็จะเอาน้ำมาเติมให้เขานะอันนี้ดินเกือบเต็มกระถางนะคะคือน้ำนี่ก็จะอยู่ปริมๆนะอยู่สักประมาณ ไม่ถึงฝ่ามือนะคะนี่จากพื้นดินขึ้นมาถึงต้นเขาจะชอบน้ำประเภทแฉะๆนะแต่ว่าไม่ชอบน้ำเยอะนะคะถ้าน้ำเยอะนี่เขาก็จะตายนะสำหรับพวกผักก้านจองหรือว่าผักพายนี่เนี่ยเห็นไหมคะต้นเล็กของเขากำลังโตขึ้นมานะสำหรับกระถางนี้ย่าจะไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยนะคะก็ปลูกแบบธรรมชาติก็เก็บกินตรงไหนกุดๆก็คือรอยเก็บกินนะคะส่วนที่ไม่ได้เก็บกินก็จะเอาแช่ไว้ให้เกิดต้นใหม่ขึ้นมานะคะอันนี้เอาผักพายมาให้ดูกันว่าเขาขยายพันธุ์กันยังไงเผื่อมีหลายๆคนอยากจะปลูกลงกระถางเอาไว้เก็บกิน เป็นการประหยัดไปด้วยเราไม่ต้องไปซื้อนะคะเพราะว่าเรากินก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะก็ทดลองลองลองเอาไปปลูกดูนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเจอกันในคลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ